อืม อืม นี่ แชทจากใครอ่ะยิ้มสักกุ้มกิ่มเลยนะ
ฮัลโหล อ่ะจ้าจ้า ได้เลยไม่มีปัญหา เออเดี๋ยวนัดกันกี่โมงดี อ๋อโอเคโอเค bye bye นะ เออเออเออโอเคนี่แหละที่พี่ถึงเลือกเราเนี่ยนะสวยน้อง
คิดไม่ถึงขอบคุณ
มากๆเลย งานดีแบบนี้จะไม่เลือกได้ยังไงเราโอ้โห ดูสิเนี่ยน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู นะนะนะโอเคโอเค จ้า
มิจฉา นัดเวลา
จ้า รู้แล้วจ้า พอแล้วนะ โอเคนะ ได้ได้ได้โอเคจ้า
คุยกับใครฮะ คุยกับใคร
คุยอะไร โอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยยุ่งอยู่เดี๋ยวไปทำธุระแป๊บนึงนะ
ไม่ยอม ไปฮาร์ด
สวัสดีครับพี่แอน
สวัสดีครับแม่ ใคร ไปฮาร์ด ใครวะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนโทรศัพท์ดังโทรศัพท์ดังหรือเปล่าเนี่ย
ดังแต่ว่าก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจ
อ่ะงั้นถ้างั้นเดี๋ยวเธออยู่บ้านเลี้ยงลูกไปแล้วกันนะฉันออกไปธุระข้างนอกแป๊บนึง
ละ
กระเป๋า โอเคไปแล้วนะ
ต้องไปกับ My Heart แน่นอนเลย
ป๊าเป็นไรอ่ะน่าเครียด
แอนเธอทำแบบนี้ได้ไง เราคบกันมาตั้งนานมีลูกกันทั้ง3 คน
เดี๋ยวดิมาม่าทำอะไรผิด
เธอเห็นฉันเป็นควายหรือไง
ใจเย็น
เธอไม่มีชู้ไง
เดี๋ยวมีควายก็ต้องมีเขาดิป๊าป๊าไม่มีเขาเลยแล้วชมชู้อะไรล่ะ
ไม่ตลก ไม่ตลกเธอไปมีชู้แบบนี้ได้ไงเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวฟังมาม่าก่อน
ไม่ฟัง
ฟังก่อนมาม่าอธิบายนะได้นะ
ไม่ฟังไม่ฟัง
นี่จะฟังดีๆหรือว่าจะต้องพูดคุยกันชกต่อยกันแบบนี้ฮะ
ฟังก็ได้ฟังก็ได้แต่เธอไปไหนมาล่ะคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ
ไปทำอะไรมาใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมเนี่ยไปเอาไอ้เนี่ยมา
อะไรอ่ะกล่องอะไร
เปิดดูสิ
อุ้ยอันนี้ทำเองเลยเหรอเนี่ย
อืม
ที่ไปมานี่ไปทำไอ้นี่มาเหรอ
ใช่ อืม
แต่ ใครชื่อ My Heart อะไรเนี่ยโทรศัพท์อ่ะ
My Heart ก็ชื่อร้านเขาสิ
แล้วไม่คุยโทรศัพท์กันต้องจ้าต้องจ๋าด้วยล่ะ
ก็คนเขาพูดดีมาด้วยเขา take care ดีเขาแนะนำดีจะให้พูดจากกระโชกกระชากแบบนี้เหรอไงฮะ
ฉันตามเธอไปฉันเห็นเธอกับมันอ่ะ ไอ้ทรงหมูหยองนั่นน่ะ จับมือกัน
จับมือตอนไหนป้าเข้าใจผิดแล้วน้องเขาก็แค่ส่งของให้หมาม่าก็แค่เอื้อมรับกลับเนี่ย
ฉันเห็นนะ
ทีนี้รู้ยัง
เข้าใจผิดนะตัวเองก็รู้ว่าผิดนะ เดี๋ยวซักผ้าให้
จะพอเหรอแค่เนี้ย
กินข้าวหรูๆมื้อนึง
ก็ยังไม่พอหรอก
กระเป๋าใบใหม่
ก็น่าสนนะ
เอ๊ะ Hermès หรือว่าชาแนลดีนะ
ทั้งคู่เลยสองใบ
โอ้โหงั้นเลยเหรอ
นี่รู้ไหมวันหลังอะทำอะไรอะแบบใจร้อนหุนหันพลันแล่นหัดแบบว่ารู้ให้ก่อนว่ามันเอ้ยเรื่องไหนจริงเรื่องไหนปลอมรู้ไหมบางบ้านเนี่ยยังไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จความใจร้อนยิงปืนโป้งปังแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นลูกเราจะอยู่ยังไงเรา
คนยิงหัวใจให้ตัวเองแหละ หายโกรธแล้วใช่ไหมล่ะไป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 
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย